Business Model ที่ดีอะค่ะ วันนี้คุณจะต้องตอบ สาม ข้อนี้ให้ได้ ข้อที่ หนึ่ง ใครคือลูกค้าของคุณ สิ่งเหล่านี้ค่ะจะเป็นการกำหนดว่าคุณกำลังจะให้บริการกับใคร ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายมีปัญหาอะไรที่คุณจะเอาโมเดล หรือคุณจะเอาธุรกิจของคุณไปช่วยเขาแก้ไขปัญหา ข้อที่ สอง ค่ะ ธุรกิจของคุณจะสร้างคุณค่าอะไรให้กับลูกค้าได้บ้าง อันนี้คือแก่นของธุรกิจแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องของ value proposition คุณค่าแก่นกลางที่คุณส่งมอบให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นความสะดวกรวดเร็ว หรือเป็นการแก้ปัญหาที่คนอื่นยังไม่สามารถทำได้ในยุคนี้ ธุรกิจของคุณ เอ ไอ เข้าไปเสิร์ฟไหม มี management อย่างไรเข้าไปเสิร์ฟ หรือมีการดูแล long term ยังไงที่แตกต่างกับที่อื่นบ้างไหม ส่วนข้อที่ สาม จะเป็นโมเดลการสร้างรายได้ คุณจะสร้างรายได้จากการส่งมอบคุณค่าที่คุณสร้างมาในสองหัวข้อแรกนั้นได้อย่างไร วิธีการไหนที่จะทำให้ลูกค้าบอกต่อและเพิ่ม value ให้คุณต่อเนื่องจากสิ่งที่คุณมี ธุรกิจของคุณเป็นแบบไหน เป็นการขายสินค้าครั้งเดียวจบ หรือเป็นการดูแลธุรกิจเขาต่อไปเรื่อยๆ มีค่าใช้จ่ายแบบคงที่ หรือค่าใช้จ่ายแบบผันแปร หรือมีการเก็บค่าใช้จ่ายอย่างไร ในการหารายได้เข้ามาตอบโจทย์กับลูกค้ายุคปัจจุบันหรือเปล่า